ฮะ ฮะอะไรครับฮะ ฮะ วันนี้เราไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับเอ่อที่ถนนข้าวสารนะครับเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ
ข้าวสารประตูลอด
<laughs> ว่าเลย ถนนข้าวสารนะครับตอนนี้เต็มไปด้วยดูบรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศ เราเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเลยนะครับเมื่อกี้
แมมมอดแมมมอด
ฮะ
แมมมอด แมมมอดคือไอ้เด้า
ใช่ นะครับเออ
เออเออ
โอ้แมมมอสโอ้
เออ
ก็ดีนะครับ
แมมมอส ก็ดีนะ
ดีดีดี
ดีครับดีดี ฮะแมมมอสอ๋อ
แมมมอดคือไอ้เด้า
ช้างเหรอครับแมมมอส ช้างเหรอครับ
อ่ามันจะตู้
ทำรายการ ทำรายการไม่นี่เท่นี่
มันรู้แล้วพี่น้อง
ฮะ
อยู่ไหนนี่
อันนี้
ร้อยนะ
อันนี้
ร้อยเลยเกินพี่น้องกันก่อน
ครับใส่ไม่สั่นเลยครับ
เออไม่เรานั่งกันไหมเราใครทุกซาดก่อนเดี๋ยว
เอา
เออ
เอาเออเอาเอา
ใครทุกซาดทุกปลาก่อนนะ
ไปย่อไปซื้อแป้งกับข้าวเจ๊หลูข้าววะ
ไปไปไปเองเลยนะ
ไม่แล้วก็เจ้าเลย
พายตัวเดียวดังเราดังกันนั่นนี่
ไม่ไม่
ไม่หรอก ไปเล่นก่อนมันพี่อยู่วะ
มันลุงไงมานี่
ฮะ
เล่นแล้ว
ไอ้เฮ้ยเนาะ
ไปเล่นมันลุง ไปเล่นหน้าไปที่มันลุงเลย
ไปไปไป
เราไปให้กำลังใจวงพัทลุงครับตอนนี้ สนใจไหมครับกับโคโยตี้สักรอบครับ
อย่าอย่าอย่าดีกว่า
สนใจไหมครับ อ่าโอมผมครับโอมผม
ไม่รู้ว่าที่